คลิปนี้เป็นครั้งแรกนะคะ ที่หมองจะได้ลองโลชั่นบำรุงผิวสูตรเมล็ดกัญชงตื่นเต้นกันนะเนี่ย คลิปนี้เตรียมรับลมหนาวกันเลยนะคะสำหรับโลชั่นบำรุงผิวตัวใหม่สูตรน้ำมันเมล็ดกัญชงนะ ซึ่งเป็นสารออกฤทธิ์ที่มาแรงที่สุดในยุคนี้นะคะ จะดีแค่ไหนเดี๋ยวดูในคลิปนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณชาว GURUCHECK ที่น่ารักทุกคนนะคะ สมุนไพรไทยเราเนี่ยค่ะกระแสแรงไม่เคยตกเลยนะคุณ อย่างต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ กระทรวงสาธารณสุขเขาก็ได้ปลดล็อกกัญชากัญชงบ้านเราให้สามารถนำมาใช้ประโยชน์ทางแพทย์แล้วก็ทางเศรษฐกิจได้ จากภาพลักษณ์ที่ดูแบบเป็นสารเสพติดเนาะ อย่างหลายๆคนอาจจะคิดว่ากัญชากัญชงเนี่ยเป็นพืชชนิดเดียวกัน อันที่จริงเขาก็เป็นพืชที่อยู่ในวงหรือว่าตระกูลเดียวกันนี่แหละค่ะ แต่ว่าคนละสายพันธุ์นะ เขาแตกต่างกันตั้งแต่ความสูงของต้นลักษณะของใบ อันที่จริงก็ดูยากนะคะ แต่ว่าอย่างที่แตกต่างเลยก็คือกัญชงเนี่ยเขาจะไม่มี ที เอช ซี ในปริมาณที่เยอะเท่ากัญชา ก็เลยไม่ได้มีผลทำให้มึนเมาหรือว่าเสพติดเนาะ แต่ว่ากัญชงเนี่ยจะมีสาร ซี บี ดี เยอะกว่านะคะ ซึ่งไม่ได้มีฤทธิ์แค่กระตุ้นประสาทนะ แต่สามารถนำมาใช้ประโยชน์ทางการแพทย์ได้ อย่างเช่นสามารถเอามาลดการเจ็บปวดได้อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ส่วนอื่นๆของต้นกัญชงก็มีประโยชน์หลากหลายนะคุณทั้งเส้นใยนำมาทอผ้านำมาทำกระดาษ โปรตีนจากเมล็ดกัญชงก็นำมาทำแปรรูปอาหารได้ รวมถึงส่วนหนึ่งของน้ำมันเมล็ดเนี่ยค่ะก็นำมาผสมในสกินแคร์ได้นะ อย่างโลชั่นน้องใหม่ของมิสทีนที่เราจะเผยผิวสวยไปด้วยกันเนี่ยค่ะ ก็คือสูตรนี้ Mistine กัญชง Seed Oil Super Rich Moisturizing ยู วี Body Lotion นะคะ เขาใช้น้ำมันกัญชงที่ผ่านงานวิจัยร่วมกับคณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะ คุณสมบัติเด่นของน้ำมันเมล็ดกัญชงเนี่ยก็คือเขามีไขมันจำเป็นในกลุ่มของโอเมก้าหกเนี่ยสูงกว่าพืชชนิดอื่น โดยเฉพาะกรดไขมัน linoleic acid เนี่ยค่ะถือว่าเป็นกรดไขมันหนึ่งที่เป็นส่วนประกอบสำคัญในสกินแคร์เลย เพราะว่าเขามีคุณสมบัติทำให้ผิวชุ่มชื้นลดการอักเสบของผิวหนังนะคะ แล้วก็สามารถไปซ่อมแซมชั้นไขมันของผิวหนังได้ ก็จะช่วยให้ผิวเนี่ยลดการสูญเสียน้ำได้เนาะ นอกจากในแง่ของการให้ความชุ่มชื้นผิวแล้วเนี่ยค่ะเขายังสามารถต้านอนุมูลอิสระนะคะ ช่วยชะลอการเสื่อมสภาพของเซลล์ผิวนะ ช่วยชะลอริ้วรอยได้ด้วย สูตรนี้มีสารเสริมฤทธิ์ตัวอื่นนะคะ ที่มาช่วยให้ความชุ่มชื้นกับผิวอย่าง sodium hyaluronate เนี่ยเนาะ เป็นตัวมาเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวนะ มีสารเพิ่มความขาวกระจ่างใสนะคะ อย่าง niacinamide ด้วย เป็นโลชั่นที่ผสมสารกันแดดมาหลายตัวเลยนะคะ คือมีทั้ง physical แล้วก็ chemical sunscreen เดี๋ยวหมองให้คุณคุณดูตัวเนื้อโลชั่นนิดนึงนะ เนี่ยค่ะ เนื้อโลชั่นเขาก็จะสีขาวข้นแบบนี้นะคะ เวลาทาก็คือเกลี่ยง่ายไม่เหนอะหนะผิวเลยคุณคุณมองบีบเท่าที่เห็นเมื่อกี้เลยก็คือเกลี่ยได้ทั่วแขนนะคะ เวลาทาก็คือแบบชุ่มชื้นสบายผิวนะคะ คือบางคนที่ยังไม่เคยใช้อาจจะจินตนาการว่าเอ๊ะเขาจะเหม็นเขียวไหมอันที่จริงไม่เลยนะ คือกลิ่นเขาค่อนข้างหอมนะคะ หอมไปทางแนวดอกไม้เนาะ แล้วก็มองว่าสะดวกดีใช้สูตรนี้จบ เพราะว่าปกติกลางวันหมองก็จะมีเดินออกไปทานข้าวนอกออฟฟิศบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาใส่สารกันแดดมาก็ใช้ตัวนี้ได้เลย ไซส์ที่หมองใช้เนี่ยนะคะขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตรค่ะ ราคา หนึ่งร้อยกับอีกเก้าบาท คุณคุณที่สนใจก็สามารถหาซื้อได้ที่ร้านเครื่องสำอางร้านมินิมาร์ทหรือว่าร้านสะดวกซื้อใกล้บ้านได้เลย อย่างที่บอกว่าเป็นครั้งแรกนะที่ได้ลองสกินแคร์จากเมล็ดกัญชงหลังจากที่เขาปลดล็อกเนาะหมองค่อนข้างชอบนะหมองว่าเวลาทาแล้วผิวชุ่มชื้นดีแล้วก็คุณสมบัติของน้ำมันเมล็ดกัญชงเขานอกจากจะเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวเขายังช่วยเคลือบล็อกนะคะป้องกันไม่ให้ผิวเนี่ยเสียความชุ่มชื้นได้ด้วยก็ถือว่าเขาเป็น active ที่มาช่วยเรื่องผิวที่ดีงามตัวหนึ่งเลยเนาะเวลาที่ทาหมองบอก trick นิดนึงให้ทาหลังจากที่อาบน้ำเสร็จใหม่ๆเวลาเช็ดตัวเนี่ยไม่ต้องเช็ดให้แห้งสนิทให้เช็ดพอแบบหมาดๆแล้วก็ทาได้เลยนะเซลล์ผิวตอนนั้นจะค่อนข้างเปิดแล้วก็จะทำให้ครีมบำรุงผิวเนี่ยซึมเข้าสู่ผิวได้ดีใครที่ผิวแห้งหรือว่าระหว่างวันทำงานในห้องแอร์ก็สามารถที่จะทาเพิ่มได้นะคะส่วนใครที่ต้องแบบออกแดดเล็กๆน้อยๆระหว่างวันไปซื้ออาหารแบบหม่องเนี่ยค่ะใช้สูตรนี้ได้เลยแต่ว่าถ้าต้องออกแดดแบบจัดๆเลยทำงานกลางแจ้งนะคะไปเที่ยวทะเลใดๆก็แนะนำให้ใช้ครีมกันแดดควบคู่ไปด้วยส่วนคุณคุณที่กังวลเรื่องของน้ำหอมหม่องก็แนะนำให้ทาที่ท้องแขนก่อนนะถ้าไม่แดงไม่ระคายเคืองไม่มีผื่นก็คือใช้ต่อได้เลยคุณคุณที่กำลังมองหาโลชั่นนะรับลมเย็นๆช่วงปลายปีนี้นะคะไม่อยากทาหลายตัวนะคะมิสทีนกัญชงสูตรนี้เป็นอะไรที่หมองแนะนำใครเคยใช้แล้วหรือว่าอยากลองใช้อย่าลืมมาเม้าท์มอยกันและถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะยังหมองก็ฝากกด subscribe ไลค์แล้วก็แชร์ให้กับคนที่คุณรักฝากติดตามข้อมูลสุขภาพความงามตามหลักการแพทย์ได้ที่ช่อง GURUCHECK วันนี้กูรูยาหมองไปแล้วค่ะ